สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่างกรนะครับ วันนี้พาครอบครัวกับพี่สาว กับพี่เขยครับกับหลานนะครับ มาเยี่ยมชมปราสาทเขาพนมรุ้งกันนะครับผม วันนี้ ก็เหมือนเดิมครับผม มาเยี่ยมชม เขาพนมรุ้งนะฮะ หรือปราสาท เขาพนมรุ้งของจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะฮะ วันนี้มีโอกาสก็คือพี่สาวนะครับ เขาอยากมากราบไหว้ วัด มาไหว้พระไหว้ อะไรนะครับมาหาทำบุญนะครับ ก็เลย พามาเที่ยวเยี่ยมชมนะครับ ที่ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับผม ก็ได้มีโอกาสก็เลยถ่ายทำให้ดูนะฮะ ว่าความสวยความงดงาม เหมือนเดิมครับผม อันนี้ก็เป็นครั้งที่4ที่5แล้วนะครับที่ผมได้ แวะมาเยี่ยมชมนะฮะ ก็ สวยงามอลังการเหมือนเดิมนะครับ ปราสาทเขาพนมรุ้งของบ้านเรานี่ก็จะเป็นแผนผังนะครับ สำหรับ การก่อตั้งเขาพนมรุ้งนะฮะที่บนยอดเขานะฮะ ก็จะเป็น แผนผังจำลองนะฮะ นี่ก็จะมี ใส่ ตู้แก้วตู้อะไรตู้กระจกไว้นะครับขออภัยนะครับถ้า พูดผิดพูดอะไรนะครับ ก็พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะก็อธิบาย ได้ไม่ตรงก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ก็พามาดู แกะสลัก ต่างๆนะครับที่ยัง สมบูรณ์ และ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ แต่ความสวยความงดงามที่ คนสมัยก่อนแกะสลัก ไว้นะครับก็ สวยงาม นะครับ ในความเก่าความแก่ก็โอเคนะครับ อันนี้ภูมิหลังเมืองบุรีรัมย์นะครับที่ผมถ่ายทำให้ดูนะ ถ้าท่านใดถ้า ได้แวะขึ้นมาก็จะเห็นนะครับ ก็การ ทำ เป็นพื้นที่จำลองหรือ แผนผังของเมืองบุรีรัมย์นะครับอันนี้ก็เป็นโครงกระดูกของ คนสมัยก่อนนะครับผม แล้วก็ รูปปั้นแกะสลัก หรือศิลาจารึก ทั้งหลายนะครับผม ที่ยัง คงสภาพให้เราได้ชมได้เห็นได้ศึกษากันต่อนะครับ ก็คราวนี้ก็ เดี๋ยวจะพาเยี่ยมชมข้างบนนะฮะอันนี้ก็พาขึ้นมาข้างบนนะครับผม
นี่ครับหลังจากขึ้นมาครับ สักพักหนึ่งก็ พากันพักเหนื่อย
ก็ร้อนนะครับ วันนี้ร้อนมากนะครับ
พักก่อน นะครับเพราะว่ามันเดินขึ้นมาก็
ร้อนก็ ขึ้นมาได้สักพักก็พาครอบครัวก็
ครอบครัวพาครอบครัวเดินขึ้นมานะครับก็จะเหนื่อยๆสักหน่อยนะฮะพาเด็กมาด้วย
พักก่อนนะครับ เพราะว่า ก็
ก็พักก่อน
เหนื่อยหอบเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ ค่อยเดินทาง ขึ้นต่อนะครับผม
หรือว่า
ก็เหลือก็
อาจจะเป็น
อีกไกลอยู่นะครับ
อายุเยอะหรือเปล่า ก็ไม่น่าใช่นะครับผม
ตอนนี้ก็พา
ก็ เราไม่ได้ขึ้นมาเนาะ
จอดชมวิว นะครับ
นานๆทีขึ้นมาก็
พื้นที่
อาจจะเหนื่อยๆเมื่อย
ก่อนขึ้นเขาพนมรุ้งนะครับ
ๆกันบ้างนะครับผมคราวนี้ก็พักก่อน
ดูก่อน ตอนนี้ก็ได้พัก
หย่อนใจก็ชมบรรยากาศนะครับ
เหนื่อยกัน แล้วก็มาดู
รอบๆนะครับ
เป็นช้างนะครับมาพายช้าง
ตรงนี้ก็จะเป็น สถานที่
แล้วก็นาคนะครับ อันนี้จะเป็นเขาจะทำเป็นซุ้มนะครับ
ตั้ง
ซุ้มให้
พญา
กราบไหว้สักการะบูชานะครับผม
ต่างๆนะครับพญาม้าพญานาคแล้วก็พญาช้างพายช้างนะครับ
เป็นม้าพญาม้า อันนี้ก็เป็น คชสีห์นะครับ
พญา คชสีห์นะครับ พญากระบือ
อันนี้ก็เป็นกระบือ
พญาโคนะครับ ก็ต่างๆอีกมากมายนะครับผมถ้าท่านใดขึ้นมาก็จะเห็น
นี่ก็เป็น
นะครับ
ถ้าท่านใดขึ้นมานะครับก็จะ
ตอนนี้ก็
ประมาณนี้นะฮะ
พาเยี่ยมชมไปก่อนนะครับผม
ก็จะมี
ถ้าท่านใด
กราบไหว้สักการะบูชา
สนใจก็มาเยี่ยมชมได้นะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์บ้านเรานะครับผม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับผม
สวยงามอลังการนะครับ
ก็มาเยี่ยมชมกันได้นะครับ ที่
วันนี้ที่ผมได้ขึ้นมาก็
เขาพนมรุ้ง
มีโอกาส
หรือปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ
ได้ขึ้นมาก็เพราะว่า พี่สาวนะครับ พามาเยี่ยมชมนะครับ
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ก็ตรงกับวันที่
ทุกคนมา สักการะบูชาหรือว่ากราบไหว้กันได้นะครับ
ตะวันนะครับ ทะลุ
อันนี้ก็จะเป็น
ประตูทุกช่องนะครับ
สถานที่หนึ่งนะครับก่อนขึ้นเขาพนมรุ้งนะครับก็พาดูความสวยความงดงามนะครับ
ที่ เป็นวันที่
ความเก่าความแก่นะครับต้นไม้เก่าแก่เยอะแยะเลยนะครับผม
ดวงอาทิตย์ ทะลุประตู ลอดผ่านประตูได้
เดี๋ยวพาเยี่ยมชมตรงจุดนี้ก่อน
ทุกประตูนะฮะ
เพื่อ เป็นการศึกษาอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าท่านใดแต่ว่า
ก็จังหวะที่ผมได้ขึ้นมา
จะ
พอดีนะฮะก็
มาเที่ยวปราสาทเขาพนมรุ้งหรือว่า
เป็นบุญนะฮะบุญได้ขึ้นมาดูวันนี้นะครับ
ปราสาท
โอเควันนี้ก็พามาดู
ที่สวยที่งดงามของ
ชม
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็มากันได้นะครับ
สถานที่ตั้ง
ถ้าท่านใดสนใจก็
เมืองศักดิ์สิทธิ์ของเมืองบุรีรัมย์นะครับผม
แวะมาเยี่ยมมาชมกันได้นะครับ ผมก็มาหลายรอบเหมือนกันนะฮะ
ก็คนสมัยก่อนก็
มาหลายรอบแต่ว่าก็ เอะใจเหมือนกันว่า
มีความสามารถมากเลยนะครับที่
เขาสร้างได้ยังไงนะฮะ
ก่อตั้ง
ก็
หินได้เรียงกัน
น่าจะใช้คนเยอะ
แล้วก็ ก่อตั้ปราสาท
พอสมควรนะครับ แล้วก็การวางฐานวาง
ขนาดนี้ได้นะครับ ต้องใช้คนเยอะพอสมควรแล้วก็
รากฐานของเขานะฮะ ก็
ที่สำคัญนะครับ
ได้เป๊ะแม่นยำ
อย่างโหราศาสตร์หรือ
แต่จำลองคือว่าครับ
การคำนวณ
ที่ผมมาวันนี้ก็คือ งานขึ้นเขาพนมรุ้งเนาะ
วงจ
ก็จะเป็น
รของดาวนะครับ
พระอาทิตย์
หรือว่าดวงอาทิตย์เนี่ย
ขึ้น ตรงทุกประตูทุกบานนะฮะ
เขาคำนวณได้แม่นมากเลย
ขึ้นตรงมองทะลุหากันได้
เพราะว่า
นะครับ
วันนี้วันนี้วันนี้เขากำหนดได้เลยว่า
อันนี้วันนี้ก็คนก็กำลังหลั่งไหลมากันนะครับ
ดวงอาทิตย์ต้องโคจรมา
ก็เยอะแยะครับ
ทะลุลอดประตูผ่
ช่วงผมมาวันนี้ก็ประมาณวันที่4ที่5นะฮะ
านทุกช่อง
ครับผม
วันไหนวันไหน
ก็คนก็กำลังหลั่งไหลมา
แล้วก็เวลาเท่าไหร่
แล้วก็กำลังจัดเตรียม
เขาสามารถรู้ได้เลย
พื้นที่นะครับที่
นี่แหละครับคือ
งาน ขึ้นเขาพนมรุ้งนะครับก็กำลังเตรียมจัดสถานที่นะฮะ
ความ อลังการหรือว่าความ
อันนี้ก็ขึ้นมาอีกได้สักพักหนึ่งก็มา
เหลือเชื่อนะครับที่
พักก่อน
เขาคำนวณได้แม่นยำมาก
เพราะว่าก็ อากาศก็ร้อนเหมือนกัน
นะครับ เปรียบเทียบกับ
ก็พาเด็กๆนั่งก่อน
วิทยาศาสตร์ ทุกวันนี้นะครับ ก็ต้อง
พา พี่สาว
ดู
พาหลานมาด้วยนะครับวันนี้
การโคจรดูอะไร
พาเยี่ยมชม
หลายๆอย่างนะครับ
ขึ้นเขาพนมรุ้งก็ ขึ้นมาได้ก็
อันนี้ก็ขึ้นมาได้พอประมาณอันนี้ถ่ายลงไปให้ดูนะครับว่า
ไกลเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็มาขึ้นมาสูงสุดแล้วฮะ
ความสูงประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้
อันนี้ก็ถ่ายให้รอบๆนะครับท่านใดสนใจนะครับ
จะได้ลุยกันต่อนะครับ นี่พาชม
มาเยี่ยมมาชม
รอบๆนะฮะว่า
เขาพนมรุ้ง หรือปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ก็มาเยี่ยมชมกันได้นะครับ
จะงาม ขนาดไหนนะฮะ แต่มาหลายรอบก็เหมือนเดิมนะครับความงดงามก็เหมือนเดิมครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ ช่างกรก็ ฝาก
ความเก่าความแก่
ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
สวยงามอลังการเหมือนเดิมนะครับผม
ว่าใคร สนใจติดต่อ
ตรงนี้ก็จะเป็น
เยี่ยมชมก็มาได้นะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ช่างกรขอบ๊ายบายไปก่อนนะคร
ขออภัยนะครับ อันนี้ก็
ับ
พาเข้าไปเลยดีกว่า
ทุกท่านครับ
เพราะว่า
สวัสดีครับ
ผมก็อธิบายได้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่พาเยี่ยมชม ภาพที่ผมถ่ายมาได้นะฮะ ก็พาพี่น้องทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมกันนะครับความสวยความงดงามนะครับของ ปราสาทเขาพนมรุ้งนะฮะ เป็นสถาน ตรงนี้แท่น บูชาหรือ อะไรหรือเปล่าครับ บางคนก็ทราบบางคนก็ ยังไม่ทราบนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับกับช่างกรนะครับพามาเที่ยวชมปราสาทเขาพนมรุ้งของบ้านเรานะครับผมขอบคุณครับ